สวัสดีครับวันนี้จะพามากินผัดไทยหอยทอดในตำนานชื่อร้านผัดไทยหอยทอดย่าเล็กนะครับเป็นร้านผัดไทยหอยทอดเจ้าเก่าดั้งเดิมหกสิบปีซึ่งขายมาตั้งแต่สมัยคุณทวดนะครับร้านจะอยู่จังหวัดนนทบุรีเข้าทางแมคโครพระรามห้าตามป้ายวัดอมฤตเข้ามาเลยครับร้านจะอยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงหมู่บ้านจัดสรรป้ายสีเหลืองๆนะครับสโลแกนเขาบอกไว้ชัดเจนว่าโคตรช้าโคตรอร่อยคนนี้แหละครับย่าเล็กตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับผู้สืบทอดฝีมือการทำหอยทอดผัดไทยโบราณมาจากคุณทวดทองหล่อนะครับย้อนไปเมื่อหกสิบปีที่แล้วคุณยายกับคุณทวดก็พายเรือขายกันเมื่อก่อนก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอย่างนี้จานละสองบาทเท่านั้นเองนะครับที่บอกว่าโคตรช้าแต่โคตรอร่อยเนี่ยลูกค้าเป็นคนตั้งให้นะเพราะเวลาคนเยอะๆร้านจะแน่นมากนะครับมากินผัดไทยหอยทอดกันแล้วก็ย่าเล็กเนี่ยจะผัดอยู่คนเดียวไม่ว่าคนจะเยอะคิวจะแน่นแค่ไหนแกก็ใช้ speed ในการผัดเท่าเดิมนะครับใครจะเร่งก็เร่งไปย่าแกก็จะผัดชิวๆช้าแต่ชัวร์ครับเพราะถ้าเร่งแล้วจะไม่อร่อยแล้วผัดไทยนี่คือจะผัดจานต่อจานนะครับสั่งทีก็ผัดทีไม่มีการผัดทิ้งไว้แล้วก็มาอุ่นย่าเล็กบอกว่ารุ่นคุณทวดทำมาแบบไหนวันนี้ก็ยังขายแบบนั้นนะครับรสชาติเหมือนเดิมทุกอย่างแม้กระทั่งส่วนผสมอย่างน้ำมะขามนี่ก็ต้องใช้น้ำมะขามแท้ปรุงแบบจานต่อจานครับบางคนไม่ชอบเผ็ดไม่ชอบเปรี้ยวก็บอกได้จะไม่ได้ใช้ซอสสำเร็จนะครับเรามาดูกันว่าผัดไทยสูตรเมื่อหกสิบปีที่แล้วเขาทำกันอย่างไรย่าเล็กก็จะเริ่มจากการผัดกระเทียมกับตั้งฉ่ายให้หอมก่อนนะครับจากนั้นก็ใส่เส้นที่แช่น้ำไว้แล้วก็น้ำมะขามครับที่เขาจะแช่ไว้เป็นกะละมังแบบนี้เลยแล้วก็ใส่พวกน้ำตาลพริกป่นน้ำปลาลงไปนะครับใส่ตอนผัดแบบนี้เลยนะผัดไทยสูตรนี้จะไม่ต้องปรุงเพิ่มครับผัดจนเส้นเริ่มนิ่มแล้วก็เข้ากันกับซอสก็จะใส่เต้าหู้กับกุ้งแห้งเป็นกุ้งแห้งทอดตัวใหญ่นะครับผัดทุกอย่างให้เข้ากันขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะใส่ไข่ก็จะไม่ได้ผัดละเลงลงไปกับเส้นนะเอาเส้นวางนะครับโปะด้วยต้นกุ้ยช่ายกับถั่วงอกแล้วก็พลิกตลบขึ้นมาไข่มันจะมาอยู่ด้านบนดูดิครับน่ากินมากก่อนเสิร์ฟก็โรยถั่วนะครับทุกจานเขาก็จะทำแบบนี้มันจะมีความหอมไข่หอมกระทะความชุ่มฉ่ำมันก็จะอยู่ในนั้นไม่ได้ไปไหนนะครับผัดไทยธรรมดาราคาหกสิบบาทสูตรโบราณเนี่ยจะมีแค่นี้จริงๆกุ้งนี่มาทีหลังเลยนะครับแค่นี้ก็อร่อยสุดๆแล้วตัวเส้นเขาจะมีความฉ่ำมากแล้วก็รสชาติครบรสไม่ต้องปรุงคือมีทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดไม่ต้องประดิษฐ์อะไรมากมายแต่ว่าโคตรอร่อยเลยนะครับนอกจากผัดไทยธรรมดาราคาหกสิบบาทแล้วนะครับสมัยนี้คนก็ชอบกินผัดไทยกุ้งสดเขาก็มีเหมือนกันนะแล้วดูกุ้งที่เขาใช้นะครับเป็นกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่และสดมากเอาน้ำมันร้อนๆเดือดๆนะครับกุ้งลงไปฉ่าสะดุ้งน้ำมันแค่นี้เองเนื้อจะกรอบเด้งและหอมมากตัวใหญ่เต็มคำเลยครับกินกับผัดไทยแล้วอร่อยเข้ากันมากๆผัดไทยกุ้งสดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับและแน่นอนครับมีผัดไทยก็ต้องมีหอยทอดเพราะว่าเขาใช้กระทะเดียวกันผัดได้ทั้งสองอย่างเมื่อก่อนตอนพายเรือขายเนี่ยคุณยายกับคุณทวดก็จะใช้เตาฟืนและเมื่อก่อนหอยทอดเขาบอกว่าจะไม่มีแบบกรอบนะครับหอยทอดแบบโบราณดั้งเดิมเลยเนี่ยจะเป็นแบบนิ่มเท่านั้นและตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหากินยากแล้วด้วยอันนี้เป็นแป้งหอยทอดที่เขาผสมไว้แล้วนะครับเคล็ดลับก็คือจะมีการปรุงรสลงไปในแป้งด้วยย่าเล็กก็จะใส่พวกน้ำตาลน้ำปลาให้มันมีรสชาติหน่อยนึงนะครับแล้วก็สาดแป้งลงไปในกระทะถ้าสาดไม่เป็นแป้งมันก็จะไม่บางโดนความร้อนไม่เท่ากันมันก็จะไม่กรอบอีกนะครับพอแป้งได้ที่แล้วก็ตอกไข่ลงไปละเลงให้ทั่วแล้วคุณดูเขาให้หอยดิครับหอยเนี่ยเป็นหอยแมลงภู่ชิลีนะครับตัวใหญ่มากทอดไปผัดไปจนแป้งกรอบไข่สุกหอมไปกับแป้งเนี่ยมันก็จะเริ่มแห้งนะครับน้ำมันก็จะถูกลีนออกไปบางส่วนขั้นตอนสุดท้ายคือจะใส่ถั่วงอกนะครับปรุงรสนิดหน่อยด้วยเขาจะใส่ใจม มากๆเลยนะครับเสร็จแล้วครับหอยทอดอันนี้เป็นแบบกรอบนะเจ็ดสิบบาทนะครับจานนี้แต่ผมดูจากปริมาณคุณภาพหอยที่ได้แล้วเจ็ดสิบบาทไม่แพงเลยครับราดซอสพริกลงไปฉ่ำๆเลยซอสนี้เขาก็เคี่ยวเองด้วยนะชิมแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันลงตัวมากแป้งกรอบแต่มันจะไม่ได้กรอบมากนะครับมันจะมีความกรอบๆผสมนิ่มๆหอยสดเนื้อแน่นแล้วก็น้ำจิ้มสามรสเปรี้ยวเค็มหวานนะครับถั่วงอกกรอบๆกำลังดีรอนานนิดนึงแต่อร่อยมากครับการผัดก็ใส่อย่างที่เราเห็นนี่แหละครับแต่ว่ามันอร่อยจริงๆไม่รู้ว่าอร่อยอะไรนะครับต่อมาเป็นหอยทอดหอยนางรมเป็นหอยทอดแป้งนิ่มแต่ว่าไม่ใช่อส่วนนะครับวิธีทำเนี่ยจะทำเหมือนหอยทอดเลยแต่แป้งจะคนละแบบกับแบบกรอบเสร็จแล้วก็ top ด้วยหอยนางรมที่ผ่านความร้อนมานิดเดียวนะครับจานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทกินกับซอสพริกหรือจะกินกับพริกน้ำส้มแบบโบราณก็ได้แบบนี้จะนิ่มๆหน่อยสำหรับคนชอบนิ่มนะครับอร่อยเหมือนกันหอยสดตัวใหญ่เนื้อแป้งมีรสชาตินะครับหรือถ้าใครชอบความใหญ่อลังการต้องจานนี้ครับหอยทอดยกทัพในราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับยกทัพของทะเลมาทั้งกุ้งหอยนางรมแล้วก็กันเชียงปูใหญ่ๆกินได้ สองถึงสาม คนครับและเมนูลับที่อร่อยไม่แพ้ผัดไทยหอยทอดเลยที่นี่ยังมีเมนูข้าวอาหารตามสั่งด้วยนี่คือกะเพราหมึกนะครับเป็นหมึกกล้วยตัวใหญ่ๆมีไข่ด้วยนะชิ้นใหญ่เนื้อแน่นรสชาติเผ็ดร้อนแรงมีไข่ดาวด้วยนะครับจานนี้สองร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อเซอร์ลอยนะครับเขาจะเอามาทำเป็นผัดกะเพราเนื้อเซอร์ลอยเสิร์ฟกับไข่เจียวกรอบครับอันนี้อร่อยมากคือผมเป็นคนชอบกินผัดกะเพราอยู่แล้วเจอแบบนี้ตายได้เลยนะครับไข่เจียวกรอบๆก็กรอบจริงเลยนะจานนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเป็นร้านบ้านๆแต่เมนูไม่ธรรมดาจริงๆอันนี้แนะนำเลยครับอร่อยจริงร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับหยุดทุกวันจันทร์พิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ